เสกได้แต้ม
ดีครับลูกนี้ลงหลังคอร์ดของฝั่งมูกิตเลยนะครับ แต้มตามมาแล้วครับเป็นแต้มสี่เท่า เกมเสิร์ฟของทางซูเปอร์แม็ก
เอาเลยครับ กลับมารับชมกับอีกหนึ่งคู่ครับ ที่น่าสนใจของปีนี้ครับ
สี่เท่า
อุ้ย
เท่าครับซูแม็กเสิร์ฟไป ปาล์มเปิดหัวสวยมากบอสชงพอดีครับปาล์มเตะตัดหลังดีครับตรงนี้
เสียได้แต้มไปส่ง
ลูกนี้เตะดึงขวาหลังสวยมาก
จริงเปล่า
สวยจริงครับ สวยจริง
จริงเปล่าแอดมินพ็อก
สวยจริงครับลูกนี้สวยจริง
อย่าหลอกกันนะ
จบจากคู่นี้จะเป็นโยชิกับจินะครับ เจอกับมิตาจิกับมิวนะครับห้าต่อสี่
ห้า สี่
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมใครที่
มูกิตซันแบ็กไม่ข้ามครับ
เสียเป็นแต้มไปส่ง
ใครที่เข้ามารับชมวันนี้เนี่ยครับ
ก็ต่ำด้วยมูกิตเตะซันแบ็กไม่ข้าม
สี่หก
สี่ต่อหกครับมูกิต
คู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ
ออฟ ดีมากครับปาล์มเปิดได้บอสชงปาล์มเตะโอ้โหติดเกี่ยว ไปปาล์มไปแล้ว เอ้าบอสจับหนึ่งปาล์มต้องเล่นเอง โอ้โห
เสกได้แต้มไปส่ง
เตะปักลงเลยครับลูกนี้ ได้ไปอีกหนึ่งแต้มของทางบอสปาล์มครับ
เจ็ดสี่
เจ็ดต่อสี่ครับปาล์มนครยางเสิร์ฟซ้ายสุดไม่ข้ามครับ
ยาสุบินได้แต้มไปส่ง
เตยชนะครับ แต้มเดียวครับ สุดมันครับ
ห้าเจ็ด
ห้าต่อเจ็ดครับซูเปอร์แม็กเสิร์ฟยอด บอสเปิด ชงกลับมา โอ้โห
ยาสุบินได้แต้ม
ชงย้อนกลับไปหลังคอร์ดครับลูกนี้เป็นแต้มของทางซูเปอร์แม็กกับมูกิตครับ เสื้อทีมเดียวกันครับ สปอนเซอร์เดียวกันเจอกันในรอบ 8 ทีมสุดท้าย แต่มากันคนละสายงานครับ ต่างฝ่ายต่างชนะกันแล้ว
เจ็ด หก
7 ต่อ 6 ครับ บอสทอบอเสิร์ฟมาซูแม็กเปิดหนึ่งสวย ชงให้มูกิตซันแบ็กเอาล้นครับลูกนี้ บอสชงพอดีปาล์มเตะปักซ้ายครับลูกนี้เป็นแต้ม
เสี่ยเอกได้แต้ม
ของทางบอสปาล์ม บูกิจจะเป็นคนส่งลูก
สักครู่นะทุกคนนะดูไปก่อนนะ
หกแปด
ต่อแปดครับมูกิจเสิร์ฟเข้าไปสวยมากปาล์มเปิดหัวสวย บอสชงสูงครับ เตะปักซ้ายดีครับปาล์มก็
เสกได้แต้ม
ปาล์มทำบางอย่างเตะดูดันมากครับ ไม่มีเบาแล้วครับ หนักทุกลูก
เก้าหก
เก้าต่อหกครับ เสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้เคาะเบาๆไม่ข้าม
ยาสุบินได้แต้มไปส่ง
ซูเปอร์แม็กตามมาแล้วเจ็ดต่อเก้าเราแข่งกันอยู่ที่การมีตังเจมส์ครับครั้งที่สองครับจังหวัดไม่ได้แชมป์ก็เหมือนทีมผมเมื่อวานครับตกรอบ
อ๋อ เออ ยังดี
พักผ่อนได้เที่ยว
ยังดีที่มีตัวอย่างให้ดูอยู่
โอ้โหหยอดลูกนี้
เสกได้แต้ม
ออกเซนิสครับ ไม่ข้าม เตยชนะครับ เมื่อกี้เตยนี่ เบียดกันเซตสามครับ ชนะด้วยสกอร์ 17 ต่อ 16 ครับ ในเซตที่สาม
ผู้เตะใครชนะครับ ลูกสุดท้ายภาพเบอร์
มันมากครับคู่พี่เตย
อ้าวเหรอครับ โอ้เสียดายจังภาพเบอร์
สิบเจ็ด
สิบต่อเจ็ดครับ
สิบต่อเจ็ดครับ บอสเสิร์ฟมาไม่ข้ามครับ
ยาสุบินได้แต้มไปส่ง
ครับ
สิบเอ็ดแปด
เจ็ดต่อแปดครับปาล์มท่าบางยางเสิร์ฟไปไหน
เทพมู เทพมูเปิดตะกร้อเข้าแต่ป่า
ยาสุบินได้แต้ม
ยังไม่ชนะใครเลยเทพมู แพ้สองรอบเมื่อวาน
แต้มซูแม็กครับน้องมูกิต
เอาเลย
เก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดครับซูแม็กเสิร์ฟไปไหน เสิร์ฟไปลูกออก
เสกได้แต้มไปส่ง
น้องปาล์มขยับขึ้นไปเป็นสิบสองต่อเก้าแล้ว
ผู้นะครับ ใช่ไหม
มีเกมเสิร์ฟทั้งคู่เลยเว้ย
สิบสองเก้า
แล้วเมื่อวานแพ็กกับโอ๊กมีอะไร เกมเสิร์ฟมีไหม
ครบเครื่อง แค่เล่นกันไม่ได้ โอ้โห ลูกนี้ครับ
เสกได้แต้มไปส่ง
ไล่ไปครับแต่ชงไม่ได้ครับ ติดกองเชียร์แล้วสามต่อเก้าแล้วครับ เริ่มเข้าใกล้ความจริงเมื่อวานทีมผมนี่ถือว่าครบเครื่องเลยนะ
สนามไหน เปิดก็แต่
เก้าสิบสาม
ครบจริง
เสิร์ฟไป บอสเปิดสวย ชงเอาปาล์มเตะครับออกมาลูกดีครับ
ยาจะเป็นได้แต้ม
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้แข็งว่ะ ตัวนี้แข็งจัดว่ะตัวนี้
พอบอลนี่
<laughs> action เยอะนะ
ตะกวงครับว่าโดนแขนครับ แต่กรรมการ
วันนี้เราแข่งกันอยู่ที่จันทบุรีนะครับ
ทาง ให้ความ
อยู่พับพลานะครับ จันทบุรี มีตังเจมครับครั้งที่สองนะครับ
สิบสามสิบ
สิบสามต่อสิบครับ เสิร์ฟมาออกครับลูกนี้สิบเอ็ดต่อสิบสามแล้ว
ยาสุบินได้แต้มไปส่ง
ถือว่าห่างนะครับ ถ้าเสิร์ฟได้ลูกนี้นี่ แล้วได้ล็อกนี่ทันเลยนะครับซูแม็กเสิร์ฟไปไหนครับ
สิบเอ็ดสิบสาม
สิบเอ็ดต่อสิบสามซูแม็กเสิร์ฟ เอ้าปาล์มเปิดหัวไกล โอ้ยสิบสองต่อสิบสามครับ
ยาสุบินได้แต้มไปส่ง
เอาถ้าล็อกลูกนี้ได้สิบสามเท่านะครับ
นักกีฬาเส้นหลังครับเสกขอเวลานอก
ขอเวลานอกนะครับโอ้ยเอาแล้วครับ ประมาทไม่ได้ครับ ประมาทไม่ได้
นักกีฬาลงสนามครับ สิบสาม สิบสอง
สิบสามต่อสิบสองครับ
สิบสามต่อสิบสองครับคนที่บ้านเชียร์อยู่ครับเทพมูครับ
เสิร์ฟมาซูแม็กเปิดโอ้โหไล่
เปิดครับโอ้โห พี่แม็ก
เอกได้แต้มไปส่ง
ไม่ทันแล้วครับ ขึ้นแท่นแล้วครับสิบสี่ต่อสิบสองแพ็คพัทยามาไหมครับมาครับมา
โอ้โหลูกนี้ครับ หน้ามามากครับ
ผมนี่ต้องดูให้ทันนะครับเมื่อวาน เพราะว่ามันไวมาก มันไวจริงๆเมื่อวานตกรอบ อ่าสิบทีมสุดท้ายครับ
แต้มเดียวเกมสิบสองสิบสี่
สิบสองต่อสิบสี่ครับมูกิเสิร์ฟไปเอาเข้าช่องบอสเปิดไกลครับโชว์กลับมาเตะโอ้ยเกี่ยวไม่ขึ้นครับ
สิบห้าสิบสองเกมนักกีฬาเส้นหลังครับ
สิบห้าต่อสิบสองครับในเซตแรกบอสปาล์มชนะไปนะครับตอนนี้ครับถือว่าจะทันแล้วนะ
เปลี่ยนแดน นักกีฬาพักครับ
มูกิตกับพี่ซุปแม็กนี่จะทันแล้วครับแต่เกมเสิร์ฟเนี่ยฝั่งทางบอสปาล์มเนี่ยมีเกมเสิร์ฟทั้งคู่นะครับ
บอส มัน
โอ้โหเป็นโค้ชเฉพาะตัวเหรอไอ้ทารกลำเนี่ย
โหดเกิน โหดเกิน
คุยคุยกับกล้องมันมังกรแดนสี่อดีเศษ
อยากยิ่งใหญ่อยากอกเอ้ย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 ลำจริงตัวเนี้ย
นี่ลำจริงลำจริง ทารกอยากกินไส้กรอกไส้กรอก
หมดเวลาพักครับนักกีฬาสนาม
ไส้กรอก
แข่งที่ไหนครับ สวัสดีน้องขวัญอุทัยด้วยครับผม แข่งที่จันทบุรีครับน้องชาย
เองไปซื้อก่อนที่ไลฟ์สดอยู่มีตังค์ไป
สองทีมพร้อม ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
เออ ไปซื้อหน่อย
เฮ้ย
เสียได้แต้ม
สมรัตขนาดนั้นเลยเหรอ
เสิร์ฟดีมากครับ
เฮ้ย อย่าตึงดิ
บอสทอบอเสิร์ฟดีมากครับ
โหเสิร์ฟดีจัดลูกนี้
เปิดดูน่าเกลียดไงออกไลฟ์สดอยู่ออกไลฟ์สดอยู่
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับซูเปอร์แม็กเสิร์ฟมาปาล์มเปิดได้ บอสชงซ้ายสูงไกลกลางคอร์ตไม่ข้ามครับ
ยาสุบินได้แต้ม
ลูกนี้ไกลครับ
เจ้าบอสนะ ถ้าไม่ยกหนีบล็อกนะโหเก่งกว่านี้
อ้าวไอที่ผ่านมานี่คือหนีบล็อกใช่ไหมผมคิดว่าแกยกแป้นมาตลอดเลย
หนีบล็อกโอ
หนึ่ง้เท่า
ย
เดี๋ยวทัวร์ลงผมอีก
เออ
ทัวร์ลงผมอีก FC ช่วยปกป้องผมด้วยนะครับเสิร์ฟไป
นี่ก็ตีจะขู่กับแพท
ครับลูกนี้
หลายคู่แห้งกันไป
คือแกเซนนี่คือแบบยกเผื่อเลยใช่ไหม
คือ
รู้เลย
มันมองอ่านเกมขาดบอสอะ
อ๋อ
มองขานี้ทะลุขานู้นอะ
ไม่ธรรมดานะครับ อดีตสมัยวัยรุ่นนักเรียน
สองหนึ่ง
เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ ตอนนั้น เสิร์ฟมาปาล์มเปิดได้ ชงเตะเอง เอ้าซันแบ็กแหมลากไปซันแบ็กหัวเสาครับลูกนี้
เสกได้แต้มมาส่ง
กล้าพูดเต็มปากไหมว่าลากไปทันแบ็คนี่
ผมว่าจะลากใหญ่เต็มรอบนี่แหละ แต่มันไปแล้ว
เออถูกต้อง
เออถือว่าแก้ไขได้ดีครับลูกนี้สำหรับปาล์ม
ครับปาล์มสดจีครับปาล์ม
บอสโทบอ
สองเท่า
สองเท่าครับบอสเปิดไปแหมเสิร์ฟดีมากเปิดได้โฉงให้น้องซันแบ็กแล้ว โอ้โห
โอ้โห
ยาสุบินได้แต้ม
ร่วมบล็อก
ยามาเราแดงครับ
เป็นทรง
มาแล้วครับ
น้องมูกิตครับ
ได้ดูซันแบ็กจากแดนใต้นะครับ
เจ้ามูกิตนี่จบมัธยม
ดีเอแบบมาเลยเลยครับ
ม .5 จากเอ่อหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับ แล้วก็มาศึกษาต่อนครปฐมนะครับจบม
พูดไปเรื่อยครับพูดไปเรื่อย
.6
นี่ไงไอ้ซุ้มนั่นน่ะนั่นน่ะไอ้ตรงที่เขาขายอะไรกันอยู่มีไส้กรอกขายไส้กรอกทอด
เป็นเด็กใต้นะเจ้ามูกิตนะครับ จากจังหวัดยะลา
สามสอง
สามต่อสองครับซูแม็กโคราช
สองพี่น้องครับมูกิตกับวาลิสครับ เล่นสไตล์นี้ทั้งคู่ครับซันแบ็กก็เก่ง
เสิร์ฟยอดครับ ไม่ข้ามครับลูกนี้
เต็มรอบก็ดีทั้งคู่ครับ
เสกได้แต้ม
ฝากถึงมาตินเมืองเงินแสนครับ ผมสามารถแบนคุณออกจากเพจได้นะครับ คุณคอมเมนต์แบบนี้
เฮ้ย
ใครไม่ชอบเราแบนอย่างเดียว
เออว่ะ
ได้
สามเท่า
สามเท่าครับ ใครทำให้เพจเราเสียหายเราแบนอย่างเดียวเสิร์ฟไปมูกิตเอาปาล์มนี่มาเสิร์ฟมูกิตโอ้โห
เปิด
ยาสุบินได้แต้มไปส่ง
มีบล็อกครับลูกนี้ซันแบ็กฝังเลย
เสิร์ฟไปมูปาม
จำฝั่งกี่จำ
สวัสดีทุกคนนะครับ
สี่สาม
สี่ต่อสามครับมูกิจจะเป็นคนส่งลูก เสิร์ฟท็อปมาปาล์มเปิดหัวสวย บอสชง เอาหยอดครับลูกนี้โอ้โหยกลูกนี้
เสกได้แต้ม
เฮ้ย
เตะไม่ทันนะครับ
มันชิวจังอะไอ้รูปหล่อ
อ่าเตะไม่ได้ครับลูกนี้
อ้าวอ้าวหัวเราะอีกเฮ้ย เออ เอาดี
โกโกวา
<laughs> ไอ้เหี้ยยกตะกร้อโคตรแต้งอะ
สี่เท่า
นี่ดีนะมีเกมเสิร์ฟช่วย
บอสโกโกวากระชากแหมซุปเปอร์แม็กเปิดได้โฉงมูกิตโอ้โหแม็ก
เสียถูกแขน
โอ้ยถูกแขนครับลูกนี้
ยาสุบินได้แต้ม
เฮ้ยแฮกลูกนี้อีกแล้ววะลูกนี้อีกแล้ว
ไม่ถูกแขนซ้ายนะ
เออเห็นไหมไอ้เนี่ยอย่าไปเล่นนะ
เก็บไว้เก็บไว้
นี่เดี๋ยวคุณเอาไปเล่นชัวร์เลยผมดูแล้วถ้าผมไม่อยู่เนี่ย
จดไว้แล้ว จดไว้แล้ว
คุณเอาไปเล่นชัวร์เลยเนี่ยไม่โดนแขนซ้ายเนี่ย
คุณรอดูในคลิปเลยผมรอพูดแล้ว
หนาวบ่น้องอาหนาวครับผมเพิ่งมาครับ แข่ง
ห้าสี่
กี่ทีมรอบไหนครับ
ห้าต่อสี่
แข่งตอนนี้รอบแปดทีมครับ
มาปาล์มเปิดหัวได้ไก่หน่อย
ผมลืมเขียนใช่ไหม ทำไมมีคนถามผมเรื่องรอบ
บอสชงไป
หลายคนละ
ปาล์มเตะ โอ้โหดึง
เสกได้แต้มไปส่ง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ตัดหลังบล็อกดีมาก ตอนนี้ทีมที่เข้าไปสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายก็จะมีทีมของโจรมวยป่านะครับ
อากาศหนาวเฉยครับ หนาวแบบงงๆอะ
ก็ทีมแฟนซีนะครับ
หนาวแบบผมไม่คิดว่าจะหนาวเสื้อหนาวเขาไม่ได้เอามา
เตยดี้นะครับ
นั่งหนาวแต่เมื่อคืนแล้ววันนี้หนาวเร็วกว่าเมื่อคืนอีก
ผมพร้อมนะครับ ผมเตรียมเสื้อกันหนาวมา เตรียมมาเที่ยว สรุปตื่นสี่โมงเย็นไม่ได้ไปไหนนะ
ห้าเท่า
ห้าเท่าครับ
ปาล์ม
สูสีครับเส้นนี้
เสิร์ฟไป
ยาสุบินได้แต้ม
เฮ้ย ไอตัวนี้กดดันกรรมการอย่างเดียวเลยวะ
ใช่เบอร์สี่นะบอสโกโกวา
ถ้ากรรมการจิตอ่อนเจอไอ้บอสเนี่ยค่อยเขวหมดครับ
ดันกรรมการ
ขนาดมันไม่เห็นมือมันยังบอกดีเลย
หันหลังให้ด้วย
ไม่เออหันหลังยังไม่บอกดีเลย
หกห้า
หกต่อห้าครับ
ต่อห้าครับมูกิตเสิร์ฟปาเปิดหัวสวย บอสจ่ายเตะโอ้โหลูกนี้
ยาสุบินได้แต้ม
เกิดอะไรขึ้นตามเตะไม่ข้ามลูกนี้
ยาวเลยครับ เสร็จแล้วทักมาหาพี่ทีอีกเฟซหนึ่งโดนปิดถาวรเลย <laughs> ดูขนาดนั้นเลยเหรอพี่ โอเคครับ โอเคครับพี่แม็กครับ
พี่อาทำไมสนามมันดูเขียวๆพี่อา
ฮะ
ทำไมมันเขียวเพราะอะไร เขียวเพราะพื้นเนี่ย
ห้าเจ็ด
สนามมันสีขาวเลยไงล่ะ
นะครับ
<laughs> โอ้โถ
เปิดไป โอ
โอ้โห
้
เสกได้แต้ม
ลูกนี้ครับ
โกโกวา ดีมากเสิร์ฟดีมาก ชมเขาหน่อย
มีโอกาสจบใกล้สว่างไหมครับ ผมว่าคงดึกมากนะ
กีฬาพร้อมครับ
นี่สามทุ่ม แข่งรอบแปด ยังเหลืออีก คู่นี้น่าจบประมาณสักสี่ทุ่มคิดว่าน่าน่าจะจบนะ
ดูคลิป
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็
เกมนะครับ
อีกยี่สิบนาทีน่าจะจบคู่นี้สองศูนย์
เป็นเรื่องแล้ว
แต่ถ้ามีเซตสามก็สี่ทุ่ม
เจ็ดหก
เจ็ดต่อหกครับ
แม็กเสิร์ฟมาอุ้ยเปิดแตกโอ้เล่นเอง
เฮ้ย
เสกได้แต้มไปส่ง
ชีวิตมันมันลับมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้รูปหล่อเพราะนะ ปัดหัวอีกสักบาทสบอ <laughs> เฮ้ย มานี่ดิจิรการ
เจ็ดเท่า
สกอร์เจ็ดเท่าครับ
ยาสุบินได้แต้มไปส่ง
ทรงนี้มันทรงเซตสามว่ะ มันเฉยๆว่ะเซตนี้ แต่ว่ายังมีเกมเสิร์ฟอะทุกคนครับ แต่ก็ถ้ามีเกมเสิร์ฟมันดีหมดอะ
แปดเจ็ด
สกอร์แปดต่อเจ็ดครับ
เสกได้แต้ม
เห็นลงเหรอ เฮ้ย โคตรมั่วเลย
แปดเท่า
สายสุดออกครับถ้าเสิร์ฟสายสุด นั่นนั่นจัดให้ตามคำขอแน่หลายจริง ๆ ตัวนี้
แม็กโอ้โหเตะดีมากครับ
ยาสุบินได้แต้มเป็นส่ง
กิจครับ
ได้ยินเสียงพี่ด้านข้างสนามบอกซ้ายสุด โอ้โหสวัสดีครับแหมสวัสดีครับพี่ยะ สวัสดีพี่ยะเฉยๆ เจอกันพิษณุโลกครับ วันเสาร์นี้นะครับ ภูมิราชนาวีหายไปไหนครับ เจ้าภูมิหายไปเลยครับ หายไปเลยครับ
เก้าแปด
ไม่เห็นเลยผมก็ไม่เห็นเหมือนกันครับ
เตะไกลโอ้ยโอ้ยเตะดีครับตรง
เฮีย
เสก
นี้
ไอ้ตาไปไหนวะ
ได้แต้มเป็นส่ง
พี่เรียนมาจากดาวดาเม็ก
ไอ้ตามันลืมข้าวพี่เหรอ
เขียวเพราะสเปกตรัมจากกล้องมันกรองแสง จากสีสนามไม่หมด สีเขียวเยอะมันเลยโฟกัสได้แค่สีเขียวไง เฮ้ย มาแนวเวความรู้มาแนวสาระ ซึ่งเพจเราไม่ต้องการแบบนั้นครับช่วยชวนคุณเชิญคุณออกจากไลน์ไปด้วยครับคุณอุ่นเกษตร
เก้าเท่า ยาสุบินได้แต้มเป็นส่ง
พิษโลกอากาศดีมากครับ โอคำครับอย่าเอ้าแฮกมองหาตะช่วยพี่ดิ
ตาไหน
ตะนางรองนี่แหละ
หนึ่ง
สิบเก้าเอกได้แต้ม
พี่เดินไปสั่งข้าวตั้งแต่พี่ไปเสร็จคู่เมื่อกี้จบอะ
สิบเท่า
โอ้ย
ยายสุบินได้แต้มไปส่ง
ไอ้ตั้มยืนอยู่นั่น
มาเลเซียนะครับ ไม่ใช่พม่า
ได้ดีมากครับตรงนี้น้องซันแบ็กท่วมเลย
โอก
สิบเอ็ด
ย่างไปหาออกตายหายนะ
สิบ
ไอ้ตะ ลืมข้าวพี่
เลยครับลูกนี้
โอ้โห
เอกได้แต้ม
เด็ดขาดมาก
เจ้าปาล์มท่าขอนยาง
ขาดมาก
มดทบนะครับ คู่หูนี่ไม่ออกจากกันนะครับสำหรับคู่นี้
อยากดูเตะกับบอลน้อยรอมาหลายปีแล้ว ตอนนี้
บิวมินตจีจบรอบยัง
น่าจะโอ้โห
นี่ครับคู่ต่อไปนะครับบิวมินตจีเนี่ยปะทะกับจิโยชินะครับ รอบแปดทีม
มึงคือเอามาให้กู
สิบเอ็ดเท่า
เดี๋ยวขอไม่นะ
ยาสุบินได้แต้มไปส่ง
แล้วแล้วแล้วได้โดนไหมนี่
ฝั่งนี้เป็นเจ้าซุปเปอร์แม็กโคราชนะครับ เบอร์หนึ่ง
โอ้โห
ดาวดังใน YouTube นะครับเจ้าซุปเปอร์แม็ก
กูนึงหิวเข่าที่ตายอยู่แล้ว ผมหิวข้าวตายอยู่แล้วครับ
สิบสองสิบเอ็ด
สิบสองต่อสิบเอ็ด
ทรงนี้มันทรงเซตสามครับ
มูกิจเสิร์ฟมาปาเปิดเอาไกลหน่อยโฉงเข้าไปเตะหยอดดีครับลูกนี้ของปาล์ม
เสกได้แต้มไปส่ง
ลูกเหนือชั้นของเจ้าปาล์มท่าขอนยางครับ
เวียงน้อย สมรัต
สิบสองเท่า
เสิร์ฟไปซูเปอร์แม็กเปิดหนึ่งโฉงให้มูกิตซันแบ็กท่วมครับ โอ้โห
โอ้
เตะสูงมากครับ
ยาสุบินได้แต้มไปส่ง
เสียงปรบมือให้เซนแบ็กลูกนี้นะครับ โอ้โหสวยงามครับ
เตะที่ไหนดีครับน้องชายทั้งสองคน
ดาวรุ่งจากภาคใต้ครับ
พร้อมครับสิบสามสิบสอง
สิบสามต่อสิบสองครับ เสิร์ฟไป ลง โอ้โหเตะ
โอ้โห
เสียเป็นแต้มเป็นทรง
สิบสามเท่าครับ
พร้อมครับ
ดูกำแพงเมืองจีนครับ
สิบสามเท่า
สิบสามเท่าครับ
เสกได้แต้มเป็นทรง
โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับเจ้าปาล์ม
หนักเร็วนะครับสำหรับเจ้าปาล์ม
ขนาดนี้
ผมเพิ่งลำบากใจนะครับแอมินา มันต้องเป็นคนดัน มันต้องไม่ใช่เสียอาร์มดันนะครับพี่อาร์ม
ต้องจับไส้กรอก
ถ้าเป็นพี่อาร์มดันมันก็เตะกันยากเพราะพี่อาร์มมันเป็นทีมงานทั้งคู่
แต้มเดินเกม
ถ้าเป็นสปอนเซอร์อื่นดันแต่จังว่าเจ้าหนึ่งตอนนี้ก็อยู่กับพี่อาร์มเต็มตัวนะครับ
สิบสามสิบสี่
มันก็ค่อนข้างยากครับตอนนี้
บอสเปิดได้ โอ้ปาล์มโอ้โห
โอ้โห
ห้าสิบสามเกมในกีฬาเส้นหลังครับ
สุดยอดแล้วนะครับการเตะตรงนี้นะครับ
สัมผัสมือ
จากที่เป็นรองมาทั้งเกมครับ
หักหนีไปลงใกล้ๆเลยนะครับ
ชนะด้วยสกอร์ 15 ต่อ 13
ขอเสียงปรบมือครับ
ชนะไป4ต่อ0เซต
คู่ต่อไปครับ
ปาล์ม
มีตังค์
ปาล์มทางบ้านถามว่าไม่ดึงหน้าได้ไหมทางบ้านเขาถาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยโอ๊กสายลับ
มีตังเอครับพบกับ ลาบปลาอ้วนนะครับ
โอเคครับทุกคนครับ เดี๋ยวเจอกันคู่ต่อไปครับ
ลาบปลาอ้วนครับ เชิญครับ ลาบปลาอ้วนกับมีตังครับ